สวัสดีครับเพื่อนๆชาวพี่น้องนะฮะแฟน ช่องนะฮะ Aun Trucker Japan นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมีนะครับผมกิจกรรมตอนนี้นะฮะเราจะมีกิจกรรมนะครับผม แจกเป็นสติกเกอร์นะฮะแล้วสติกเกอร์นะครับผมวันนี้เราจะมาโชว์ตัวอย่างก่อนเนาะ ว่าสติกเกอร์นะฮะเป็นลักษณะแบบไหนนะฮะ นะครับตัวนี้นะฮะเป็นสติกเกอร์นะฮะ สาม ดี นะครับผมสามมิตินะฮะ เป็นของนะฮะผม Oiran Japan นะฮะซึ่ง Oiran Japan เนี่ย จะเป็นนะครับผมบริษัทเกี่ยวกับของแต่งรถบรรทุกนะฮะเป็น ผู้ผลิตนะฮะของชิ้นส่วนนะครับผมของรถบรรทุกนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาแกะให้ดูกันนะ ว่า สติกเกอร์เนี่ยเป็นยังไงนะมีความน่าสนใจมากน้อยเพียงใดนะครับผม อันนี้นะฮะใน ในซองนะครับผมก็จะมีกระดาษนะฮะคำเตือนนะครับผมเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับของของแท้นะฮะ ของแท้ต้องมีใบตัวนี้เท่านั้นนะครับผมของแท้นะฮะ นี่นะครับเป็นคำเตือนต่างๆนะฮะเดี๋ยว ถ้า อ่า ใครต้องการทราบข้อมูลนะครับผมเดี๋ยวจะลงไว้ให้เนาะ แล้วก็นะฮะขออนุญาตแกะนิดนึงนะครับผม นะ ตัวสติกเกอร์นะครับผมจะเป็นลักษณะนะฮะ สาม ดี นะครับผม ขออนุญาตแกะนิดนึงนะจะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะฮะ มีเป็นพื้นหลังนะครับผม ข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะคือสามารถนะครับผมแปะกับ อ่าที่ไหนก็ได้นะครับผม อันนี้พื้นขาวนี่ไม่ใช่นะพื้นขาวนี่ไม่มีพื้นนะครับผม ตัวนี้นะ นี่ เป็นอย่างนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นกาวนะฮะเป็นกาวเห็นไหมครับ สีดำๆสีเทาๆนะเป็นกาวนะครับผมอันนี้นะ ครับ แล้วก็นะฮะ กติกานะครับผมในการร่วมเนี่ยก็คือนะฮะ เราจะปล่อยคลิปนะครับผมวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะฮะแล้ว เพื่อนๆนะครับผมเข้าไปติดตามชมในคลิปนะฮะ แล้วจะมีตัวอักษรนะครับผมภาษาอังกฤษอยู่นะครับผมจะไม่บอกว่ากี่ตัวนะฮะจะไม่บอกว่าเป็นตัวหนังสืออะไรนะ ก็มีอักษรภาษาอังกฤษอยู่นะครับแล้วนะฮะ พอท่านดู เนี่ยมันจะอยู่ตามมุมคลิปนะฮะตามมุมคลิปอย่างนี้นะฮะ อันนี้เราบอกนะ <laughs> เราบอกใบ้ก่อนนะฮะเผื่อเผื่อมันจะยากไปเนาะ ก็ ถ้าใครนะครับผมดูจบนะฮะก็เรียบเรียงนะครับเป็นคำนะฮะเป็นเป็นคำอยู่หนึ่งคำนะฮะว่า แล้วก็นะครับผมส่งมาทาง inbox ได้นะครับ inbox ได้นะฮะผ่าน Facebook นะครับคือผม อ่าจะลิงก์นะฮะ Facebook ไว้อ่า ข้างใต้นะฮะ ไว้ข้างใต้นะครับผมใต้คลิปนะฮะ ตรงคำแนะนำนะ แล้วนะฮะ อ่าผมจะให้นะครับผม อ่ายี่สิบห้าท่านแรกนะ ก็คือ เดี๋ยวรอบนี้เราจะแจกกันยี่สิบห้าท่านแรกอ๋อยี่สิบห้าท่านแรกก่อนนะฮะ แล้วถ้าโอกาสหน้านะฮะยังมีอีกนะครับผม ยังมี อ่าสิ่งของที่น่าสนใจนะฮะอีกหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวเรานี่นะครับผมอย่างอาทิเช่นนะ ตอนนี้มีดาวนะครับผมดาว สาม ดี ตัวนี้ก็สวยงามมากๆนะฮะเงาๆนะฮะแล้วก็นะครับผม อันนี้ ก็ นะครับผมดาวนะฮะมีอยู่ นะครับผม มีอยู่ทั้งหมดนะฮะสามสีนะครับผม มีทั้งหมดสามสีนะ อันนี้น่าสนใจมากครับ คือซองอันเนี้ย อันเนี้ยเป็นดวงเล็กนะฮะดวงเล็กแต่ว่าขนาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะฮะ แปดเซนนะครับไอ้ไม่ใช่ขอโทษที ประมาณน่าจะหกเซนนะความกว้างของดาวนะครับผมความกว้างของดาวอยู่ที่หกเซนนะมีทั้งหมด สามสีนะครับ ในซองเนี่ยมีทั้งหมดนะฮะสิบสองดวงนะครับผมเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูกันเนาะวันนั้นผมแกะซองไหนไป อ่ะ <coughs> ก็ขอประทานโทษด้วยครับแกะไม่ได้ทั้งหมดนะเพราะว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ คือ ทางฝั่งทีมผมนะฮะเขาก็ จะเอาไปตัวนี้นะครับไปไปอ่า ฝากขายร้านต่างๆนะครับผมนี่ฮะในซองหนึ่งจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเป็น อ่า สิบสองทั้งหมดสิบสองดวงนะฮะเป็นดาวทั้งหมดสิบสองดวงนะฮะ ก็จะมีอ่าหลายๆอย่างนะครับผมอ่ะสีนี้นะฮะสีนี้ก็เหมือนกันสีนี้ก็มีสิบสองดวงนะครับผมคือ ขนาดเล็กมีทั้งหมดสิบสองดวงนะฮะ แต่ขนาดกลางเนี่ย <laughs> มันเป็นอะไรที่แปลกมากนะผมเพราะว่าเพราะว่านะผมลองถามนะฮะฝ่ายทางออยลันนะฮะว่า สรุปแล้วดาวคุณมีกี่ดวงนะ <laughs> ขนาดกลางนะเขายังตอบไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอคำตอบภายในภาคหน้านะฮะ แล้วก็นะฮะผมก็จะมีนะฮะ อันนี้นะครับ I love truck นะฮะ ฉันรักรถบรรทุกนะครับผม แต่จะเป็นนะฮะตัวนี้นะฮะจะเป็น เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูกันเลยนะฮะ แกะให้ดูกันเลย ตัวนี้นะครับจะเป็นนะฮะ อ่า นี่นะครับ I love Trucker Art นะฮะอันนี้ก็เป็น สาม ดี เหมือนกันนะฮะสังเกตดูนะครับเงาเงาเห็นไหมเงาไหมฮะ นี่นะฮะ ตัวนี้นะครับแล้วแถมเป็นนูนๆนะครับเดี๋ยว
Wow. Oh, yeah.
เดี๋ยวขออนุญาตแกะนิดนึงนะเป็นนูนๆนะครับผมไม่ทราบว่าจะเห็นกันหรือเปล่านูนๆเห็นไหมฮะ คืออันนี้ขัดได้นะขัดได้แต่ว่าอ่า เขาเรียกอะไรครับผมอย่าอย่าขัดแรงเกินนะฮะ เพราะส่วนมากเขาจะใช้แค่น้ำยา น้ำยาฉีดฉีดแล้วก็เช็ดเช็ดก็พอแล้วนะฮะไม่ไม่ถึงกับขัดนะครับผม นะฮะแล้วก็นะครับผมมีอีกนะ มีอีก อันนี้ต้องหลายๆคนน่าจะสนใจนะครับผม สติกเกอร์ยี่สิบตันฮะ ยี่สิบตันนะครับผมตัวนี้นะ เดี๋ยวตัวนี้เราจะแกะให้ดูเลยว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็น คือนะครับผม ถ้า สมัยอ่ารุ่นก่อนๆเนี่ย คือสติกเกอร์ยี่สิบตันเนี่ยพื้นขาวนะฮะ พื้นจะขาวใช่ไหมฮะ แต่ว่านะครับผมตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับผมสามารถใช้กับอ่าหลายๆสีรถได้เลยครับผมแล้วก็ มีความมันเงามันเงามากนะฮะเงามากเลยเห็นไหมฮะ คือเป็นคล้ายๆเหมือนชุบโครเมียมนะเป็น เขาเรียกอะไรฮะ เป็น limited เลยนะฮะเนี่ยแบบเนี้ย ถ้าถ้าเป็นสีขาวมันก็คือแบบนะฮะ แบบ ก็แต่ก็ต้องยอมรับราคานิดนึงนะครับผมเพราะว่าราคามันก็พอสมควรนะฮะแต่ว่านะครับผม ถ้าติดตามเนี่ย Aun Trucker Japan เนี่ยก็นะครับจะหามาฝากกันเรื่อยๆนะฮะจะหามาฝากกันเรื่อยๆครับผม แต่เราก็ยังไม่รู้นะฮะว่าจะเป็นสติกเกอร์อะไรนะครับรอบๆต่อไปเนาะแต่ก็ฝากติดตามด้วยนะฮะกับ Aun Trucker Japan นะครับ แล้วก็นะฮะสุดท้ายนี้นะครับอย่างที่แจ้งไปนะว่าเรามีกิจกรรมนะฮะ เอามือมือมืออันนี้หน่อยนะ <laughs> เรามีกิจกรรมนะก็ แจกแจกยี่สิบห้าท่านนะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันนะ สำหรับยี่สิบห้าท่านนะครับผม ผมได้เตรียมนะฮะไว้แล้วนะครับผมทางบริษัทออยลันก็ จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะคือส่งมาเป็นปึกเลยนะครับผม เดี๋ยว นี่นะฮะ ก็หลายๆท่านนะฮะไม่ต้องกลัวอดนะครับผมนี่นะฮะ อันนี้คือสำหรับอ่านี่ของรางวัลแจกนะครับผมสำหรับยี่สิบห้าท่านนะฮะ ตัวนี้นะครับตัวนี้ดูกันอีกทีนะฮะตัวนี้นะครับ ออยลันญี่ปุ่นนะฮะ ออยรันญี่ปุ่นนะครับผม แล้วก็นะฮะ เดี๋ยว อันนี้นะครับผมก็มีนะฮะเป็นอันนี้เป็น สินค้านะฮะ เป็นสินค้าไฟฉายนะครับแต่ ตอนนี้คือเรามีจำนวนจำกัดนะฮะคือไม่ได้ขายนะครับผมไม่ได้ขายแต่ว่า แต่ว่านะฮะ ถ้าอ่า ถ้ามีความต้องการสูงเนี่ย ก็อาจจะต้องสั่งผลิตแล้วขายนะแต่อันนี้คืออันนี้ไว้แจกสำหรับนะครับผมคืออ่า ลูกค้าของออยรันเท่านั้นนะฮะถึงถึงจะได้นะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูกันนะว่าข้างในเป็นยังไงเนาะเป็นไฟฉายแบบไหนนะฮะ แหมวันนี้ วันนี้ผู้สาวไม่อยู่ <laughs> ผู้สาวไม่อยู่นะ ปกติจะต้องบอกอันนี้ให้ออนไกลมาให้นะ นี่นะครับ อ่า เราก็แกะได้แล้วนะ นี่นะครับเป็นไฟฉายนะฮะมีคำว่าออยรันนะฮะ เดี๋ยว แกะก่อนนะฮะ นี่นะครับผมเป็นไฟฉายนะ เห็นไหมเอ่ยออยรันนะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็ไฟฉายนะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่สว่างมากนะฮะ คือบอกได้คำเดียวว่าสว่างมากนะฮะ อันนี้เป็นของแจกฟรีนะครับสำหรับลูกค้านะที่ซื้อของออยรันนะครับ อันนี้นะฮะ ถ้าใครต้องการนะผมอยากได้นะเป็น limited นะ เป็นพวงกุญแจด้วยนี่ สามารถใส่พวงกุญแจได้ด้วยนะฮะ ก็มีนะครับผม แล้วก็นะฮะสุดท้ายนี้นะครับผมเป็นสติกเกอร์นะฮะ สาม ดี นะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์ สาม ดี สำหรับอ่า ผู้ที่ชื่นชอบรถแต่งนะฮะก็เป็นอ่าที่ผมได้ไปถ่ายไว้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้มาดูกันคันนี้แหละคันนี้แหละที่ผมไปถ่ายเนี่ย ว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ต้องคอยติดตามชมกันก็ต่อไปนะครับผม สำหรับนะฮะ เอ่อเดี๋ยวนะฮะ อันนี้ก็เป็น อันนี้แคตตาล็อกนะฮะ <laughs> คือแบบตอนนี้เกลื่อนบ้านเลยนะครับผม ตอนนี้มีของอยู่เกลื่อนบ้านเลย สำหรับนะครับผมท่านใดนะที่อ่า คือตอนนี้ยังไม่มีแปลภาษานะครับผม อันนี้ผมแจก แจกเฉพาะนะฮะ แจกเฉพาะนะครับผม อ่า รถ อ่า ไม่ใช่ของประธานโทษที เป็นบริษัทนะฮะ บริษัท อ่า ประกอบรถนะฮะ คือ ตัวเนี้ย จะเป็นนะครับผม เป็น เป็นแคตตาล็อกนะฮะ เป็นแคตตาล็อกนะครับผม เผื่ออนาคตนะฮะ เดี๋ยวจะได้มี อ่า ใครที่อยากจะสั่งนะ สั่งไฟท้ายนะครับผม ไฟท้ายนะฮะ ไฟท้ายก็มีหลายแบบนะครับ แล้วก็นะฮะ เป็นสติกเกอร์นะฮะ สาม ดี แล้วก็อื่นๆนะครับผม เป็นไฟ เขาเรียกอะไรฮะ ไฟ ไฟความสูงก็มีนะฮะ ครับ แล้วก็นะฮะ นี่นะครับ ไฟหลอดหน้านะฮะ อย่างกิกก้าต้องการเปลี่ยนเป็นหลอดไฟขาวก็ได้นะฮะ ปกติเนี่ยไฟรถบรรทุกนะฮะ ไฟหน้าเนี่ยจะเหลืองๆนะฮะ แต่อันนี้จะเปลี่ยนเป็น แบบโปรเจคเตอร์นะฮะ นี่นะครับ เป็นแบบคล้ายๆโปรเจคเตอร์นะฮะ อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผม แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นพวกไฟเลี้ยวนะฮะ อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับผมหลอดไฟเลี้ยวเนี่ย คือปกตินะฮะรถจะกระพริบแป๊บแป๊บแป๊บอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่า ไฟท้ายของอ่าประทานโทษนะไฟเลี้ยวของออยรันเนี่ย เขาจะมานะในในแบบหลอดยาวๆนะฮะ ยาวๆนะฮะ คืออ่าแล้วก็ข้อดีนะครับของออยรันเนี่ยคือเราไม่ต้องใส่ตัว อ่าเขาเรียกอะไรครับผม ให้มันกระพริบ เหมือนหลอดขาดนะครับไฟหลอดขาดแป๊บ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 อย่างเงี้ยคือ มันช่วยได้นะฮะ ก็เดี๋ยวก็ถ้าใครนำไปนะครับผมก็ปรึกษาช่างด้วยนะฮะ ว่าอยากให้เป็นยังไงนะครับ แต่หลอดไฟเนี่ยมันจะเลี้ยวนะฮะมันจะลากยาวนะครับลากยาวเหมือน เหมือนไฟแต่งอะฮะไฟแต่งรถบรรทุกที่ลากยาวเนี่ย เนี่ยฮะมันจะเวลาเลี้ยวมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับผมเปิดขึ้นมานิดนึงนะฮะแล้วก็ลากนะฮะ คือไฟตรงเนี้ยมันจะ วนอย่างเงี้ยนะครับไฟเลี้ยวนะฮะ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับแล้วก็นะฮะ ก็ขอฝากติดตามด้วยนะผมเพจอ่าประธานโทษ เรียกเพจตลอดเลย ประธานโทษนะฝากด้วยนะครับผมกับช่องนะฮะ Aun Trucker Japan นะครับผมวันนี้นะฮะ ก็ คงได้เห็นนะฮะ อุปกรณ์อ่าสติกเกอร์ สาม ดี ต่างๆนะครับผม แล้วก็ ของแถมนะฮะสำหรับผู้ที่ซื้อนะฮะ ซื้อซื้ออ่า เขาเรียกอะไรครับผม อ่า ของนะฮะ ของออยรันนะครับผมแต่ผมขอนะฮะว่าเพราะว่าต้นทุนตัวเนี้ยมันมันแพงนะฮะ ไฟฉายตัวเนี้ยมันแพงนะ ก็ สำหรับท่านใดนะที่ซื้อของครบ ห้าพัน นะฮะหรือเกิน ห้าพัน ขึ้นไปนะครับผมก็จะได้รับนะฮะ อันนี้หนึ่งดวงนะฮะเกิน ห้าพัน ขึ้นไปนะครับขอย้ำนะ ห้าพัน ขึ้นไปไม่รู้ผม <laughs> กลายกลายเป็นอ่าช่องขายของแล้วนะ <laughs> อาจจะกลายแบบเอ๊ะผมมาติด อ่าท่านผู้ชมนะหลายท่านอาจจะสงสัยนะเอ๊ะเรามาติดตามดูรถบรรทุกทำไมมาเป็นโผล่เป็นช่องขายของนะ <laughs> อาจจะเป็นช่องขายของนะ ก็นะครับผมก็สรุปแล้วนะฮะก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ Aun Trucker Japan นะฮะ อ่าคลิปนี้นะผมก็คงไม่ได้ตัดต่ออะไรมากมายนะเพราะว่า เอ่อเป็นคลิปกระทันหันนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย ที่ผมลงไปเนี่ยอ่ามันเป็นคลิปที่ถ่ายก่อนก่อนตั้งนานแล้วนะ ก่อนตั้งนานแล้วคือ อ่าเขาเรียกอะไรครับผม มัน กติกาข้อมูลอะไรมันอาจจะคลาดเคลื่อนนะคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะครับ ก็ยังไงนะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะฮะกับ Aun Trucker Japan เย้ สวัสดีครับ